สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว Application ที่ชื่อว่า Fuji Camera Remote นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น Remote Shutter นะครับอของกล้อง Fuji X-Series นะครับ ในรุ่นที่มี Wi-Fi นะครับ ก็คือ Connect ด้วย Wi-Fi แล้วก็ทำเป็น Remote Shutter ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับก่อนอื่นก็คือการได้แอปตัวนี้มานะครับ ก็ถ้าเป็น Android เข้าไปที่ Play Store พิมพ์คำว่า Fuji นะครับ Camera Remote นะครับ แล้วก็ iOS ก็เช่นเดียวกันเข้าไปที่ App Store แล้วก็โหลดได้เลยนะครับ เป็นเป็นฟรีฟรี Application นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอโหลดตัวนี้ได้แล้วเนี่ย ก็จะได้ไอคอนตัวนี้นะครับ ลักษณะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ เข้ามา ที่มือถือของเรา นะครับ ก็ ตอนที่จะ connect กันกับกล้องนะครับปัญหา ที่เพื่อนๆเจอกันก็คือไม่ไม่เข้าใจ step นะครับ ก่อนอื่นนะครับที่กล้องของเรานะครับ เราเข้ามาที่เมนู นะครับ เลือกเมนูที่ชื่อว่า WIRELESS COMMUNICATION นะครับ กดให้มันขึ้นลักษณะ กระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ คือลักษณะการใช้ Wi-Fi นะครับ แล้วเราก็มาที่มือถือของเรานะครับ มือถือของเราเนี่ย เราต้องเข้าไปที่โหมด Wi-Fi ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ connect กล้องของเรานะครับ กับมือถือของเราด้วย Wi-Fi ก่อนนะฮะ ตรงนี้สำคัญนะ ถ้าไม่ทำตรงนี้เนี่ย ยังไงคุณก็ใช้งานไม่ได้ และหลาย ๆ ท่านที่พลาดเนี่ย เพราะว่าไม่ได้ทำตรงนี้นะครับ นะพอเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีชื่อของกล้องนะครับ ของเราแล้วก็ ขึ้นมานะฮะ เราก็ติ๊กไปได้เลยครับ แล้วก็ connect เลย นะฮะ พอ connect มันจะขึ้น connected อย่างนี้นะฮะ ถึงกลับมาที่เมนูโปรแกรมตัวนี้ นะครับ กดเข้าไปครับ กดเข้าไป แล้วก็ถึงเลือกโหมดที่จะใช้งานนะครับ โหมดที่ใช้งานนะครับ ตรงนี้ผมจะแนะนำหลักๆคือ สอง โหมดก่อนนะครับโหมดที่ชื่อว่า Remote Control ก็คือใช้เป็น Remote Shutter นะครับ กับโหมดที่ชื่อ Receive นะครับ ตรงนี้ Receive ก็คือการดูดรูปเหมือนหลายๆท่านเคยใช้ครับ ดูดรูปจากกล้องก็เข้ามาที่ที่มือถือกับ Remote นะครับ อันนี้ผมจะโฟกัสที่ Remote ก่อนแล้วกันนะครับ เข้าไปที่ Remote นะฮะ เข้าไปที่ Remote แล้วก็กดที่กล้องอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่ะ ได้แล้วครับ พอได้พอได้ปุ๊บเนี่ย หน้าจอกล้องเนี่ยจะดับไปเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ ตัวไฟตรงนี้นะฮะจะกระพริบเป็นสีเขียวกับสีแดงนี่แปลว่าถูกต้องแล้วนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย นะครับ มาดูที่มือถือนะครับ ที่มือถือของเรานะฮะ ตัว หน้าจอนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอตรงกับที่กล้องเรา นะครับ ขึ้นเลยนะฮะ พอแตะที่หน้าจอตรงนี้นะฮะมันก็จะเลือกจุดโฟกัส ถ้าโฟกัสเข้าก็จะขึ้นกรอบสีเขียวขึ้นมานะครับ โฟกัสไม่เข้าก็จะขึ้นกรอบขาวๆหรือแดงๆนะฮะ อ่าพอได้แล้วกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะฮะคือปุ่มถ่ายนี่นะ แตะที่โฟกัสแตะโฟกัสนะครับ ค่าต่างๆนะครับผมค่าต่างๆที่ขึ้นมาเนี่ย นะครับมันจะเกี่ยวพันกับการที่เรา set set up เลนนะครับอย่างตัวเนี้ยผมปรับปรับให้มันเป็นโหมด auto ทั้งหมด ก็คือค่ารูรับแสงเอ่ยค่า speed shutter เอ่ยเนี่ยมันจะ มันจะเป็น auto ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเดี๋ยวลองปรับที่เลนนะครับผมจะลองปรับที่เลนดูว่า ถ้าผมปรับค่ารูรับแสงเป็น เป็นอย่างอื่นเนี่ยมันจะ detect มาที่กล้องไหม นะฮะ มาที่ Remote ไหม โอเคครับ ผมลองกดดูแล้วนะครับ ก็มันก็จะใช้ การ control นะครับ กล้องเนี่ยจะ control ด้วยมือถือเป็นหลัก นะครับ มันจะ config ไว้ตั้งแต่แรกในการ connect ก็คือสมมุติว่าคุณตั้งเป็นโหมด auto นะครับ ไว้ตอนที่ connect กับตัวมือถือนะครับ เวลาคุณไปปรับอะไรตรงนี้ มันก็ยังจะไม่คืนค่า auto มาที่มือถือ มันก็ยังมองว่าเฮ้ยตัวนี้ยังใช้โหมด auto อยู่นะครับ โอเค เบื้องต้นก็คือการแตะแล้วก็ถ่าย นะครับ อันดับที่สองก็คือเมนูตรงนี้ นะครับ เมนูด้านนี้นะครับ ที่เป็นขีดขีดสามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ย เป็นการเข้ามาปรับค่า ไอ เอส โอ นะครับ ค่า Film Simulator ค่า White Balance นะครับ โหมด Macro อ่า Flash Mode แล้วก็การตั้งเวลาถ่าย หน่วงเวลาถ่ายภาพตัวเองนะฮะ ครับผม นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเลือกโหมดที่ ชดเชยแสงนะครับ ถ้าเราแตะตรงนี้นะครับ แล้วก็ชดเชยแสงมันก็จะบวก ปรับได้อีกนะฮะ แตะที่ไอ ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าตรงนี้น่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย อ พอเข้าใจวิธีการ connect กล้องกับโปรแกรม Remote ขึ้นมาบ้างนะครับ ก็อยากให้ลองดูนะครับ step นะครับง่ายๆนะครับ ผมจะทวนให้อีกรอบหนึ่งก็คือ connect กล้องกับมือถือ ด้วย WiFi เสียก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาใช้โปรแกรม Camera Remote Connect อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านเนี่ยฮะสนุกกับการถ่ายภาพนะครับ อ๋ออีกนิดนึงผมแถมให้อีกนิดนึงก็คือตัวนี้นะครับตัว Play เนี่ยครับ กดเข้าไปนะครับ จะเป็นการ ดูดรูปนะครับ ดูดรูปนะครับ รูปในที่มันจะมองเข้าไปในมือถือในกล้องเรานะครับ ว่ามีรูปอะไรอยู่แล้วก็เลือกได้เลยครับ เลือกเสร็จแล้วก็กด import นะครับ การ import รูปเนี่ยมันจะลำบากนิดนึงคือมันจะ import ได้ครั้งละ สามสิบ รูปนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะฮะ แล้วก็อยู่ที่ขนาดในการตั้งด้วยนะฮะ ก็คือถ้าคุณตั้งตั้งในการ import รูปเนี่ย ไซส์ปกติเลย ก็คือไม่ได้ย่อไฟล์ก็จะใหญ่หน่อย ใช้เวลานานหน่อยอะครับ ผมก็ขอจบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าถ้าตรงนี้จะมีประโยชน์กับท่านที่เป็นมือใหม่ แล้วก็อยากใช้งานโปรแกรมนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้สนุกการถ่ายรูปครับ สวัสดีครับ